สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันที่ 21 มกราคม 2567 เนาะ มื้อนี้คือเก่าแหละพี่น้อง มีแนวฝากแนวต้อน หลักติดล่างเดินดี 17 งวดบ่หลุด มาตามกันต่องวดนี้สิมีหยัง 17 งวดบ่ได้งด บ่ทันได้หลุด งวดนี้เข้าคือเก่า เพราะอันนี้ผมแนะนำ อันนี้เลขวิ่งเดินดี วิ่งตัวเดียวเดินดีทั้งปี งวดนี้มี 8 แต่ว่าเลขงวดนี้มันดังพี่น้อง ย้านคือกัน ย้านเจ้ามือใหญ่เขาประมูลเอาไปบ่ให้ออก 8 นี่ วันๆ อยู่คือกันนี่ เพราะมีกระแสข่าวออกมาแล้วว่า 8 ตอนนี้เขารับกินอยู่ มีกระแสออกมาอยู่ รับกิน 8 ว่าซั่น <coughs> เป็นตาย้านคือกันเด้ แต่ว่าเป็นหยัง ผมมีสูตรสำรองอยู่ ค่อยว่ากันคลิปต่อไป อันนี้ก็ตารางหวย นี่ตารางหวยปี 66 แต่ผมเฮ็ดปี 67 ไว้ล่ะ พี่น้องก็ติดตามเอา คลิปเก่าๆ ที่ผมลงไปแล้ว เข้าดีเลยนี่ มีตารางเนี้ยมาเทียบใส่ตารางนี่ ใส่ได้ อันนี้ล่าง มันมีหยัง มีแต่สูตรเลขทั้งนั้น เลข 8 เลข 8 มาประกบใส่ตัวนี้ คือตัวนี้แหละ 9 9 มาประกบใส่ตัวนี้ เลขคงที่นี่ นี่เลขคงที่ ได้ 97 เห็นบ่นี่ 97 อันนี้หลุดมา มันมาเบิ้ล อันนี้ 7 มาใส่เลขคงที่ 75 เต็มๆ นี่ก็แม่นหมดเลยนี่ มา ตามมาชมกัน เนี่ย สูตรเด็ดสูตรหมาน เนี่ย ล่างอย่างเดียวเลยพี่น้อง บ่เกี่ยวกับบน ล่างอย่างเดียว เห็นไหม 915 เลขออก 65 5 ล่าง 9 กับ 1 มาบน 915 มา 99 9 ก็มาบน 915 มา 09 มัน 460 มา 30 ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บนก็ออก บนก็มาคือกัน 460 ออก 16 นี่ก็460ออก62เนี่ย0 0ก็มาบนเลย915ล่างมา11นี่5นี่มาบน640มา67ล่าง915มา91 6อีก460มา46มาคู่เลยบัดนี้460มา66 460มา44 460มา63 915มา14 <coughs> บนก็มานี่9 915มา91ล่าง บน97นี่ละกะ915มา757มา85มาทั้งบนทั้งล่าง9งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว งวดวันที่17 915มา89งวดที่แล้วงวดวันที่17งวดวันที่17ได้915ผลที่ออกก็คือ ล่าง เด่นล่างเด้อพี่น้อง เลขติดล่าง6 1 6 1อันนี้9 7 9เห็นบ่นี่ มาทั้งบนทั้งล่างมาเก้ากับหนึ่งนี่มาเก้าเก้าบนหนึ่งล่าง มา จักงวดเดี๋ยวนับเบิ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18งวดยังบ่หลุด ตามต่องวดที่19งวดที่19งวดที่19เด็ก9 1 5ตัวเก่าพี่น้อง สูตรมันได้915ถ้าบ่ได้915ก็ได้460สูตรผมมีส่ำนี้ เลขสิติดล่างนะ ได้915งวดที่แล้วเข้าที่หนึ่ง เข้าที่หนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ งวดวันที่ 1 กุมภา 2567 เลขติดล่าง เดินดี 18 งวดบ่หลุด มี 9 1 5 เนาะ พี่น้องรอติดตามต่อไป เขียนไว้ รอ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะพี่น้อง คลิปต่อไป คลิปต่อไป สิเป็นคลิปหลักสิบเดินดี เกือบ 20 งวดแล้ว บ่ได้หลุดคือกัน เกือบ 20 งวด หลุดไปงวดหนึ่ง คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง โปรดติดตาม หลักสิบบนล่างเดินดี เกือบ 20 งวดยังบ่หลุด คลิปต่อไป แต่สิลงให้เบิ่ง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันใหม่ เบิ่งแล้ว ชมแล้วก็ลืมกดติดตามให้ช่องน้องใหม่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่องน้องใหม่พอมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไป แต่สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ส่ำนี้แหละ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โชคดีมั่นหมานสู่ผู้สู่คนเด้อ